สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าฟรีเช็คระบบเบรกระบบไฟ แบตเตอรี่ใหม่สองลูก เกียร์คลัตช์นะครับ ระบบ น้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ เช็คให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ ทางร้านมีรถให้ชม มากกว่า ห้าสิบ คันนะครับผม ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก
เต็นท์ณรงค์ซื้อขายรถมือสอง ชื่อเสียงดังก้องไปทั่วเมืองไทย มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเล็กรถใหญ่ ความซื่อตรงเป็นหัวใจของงาน เรายึดหลักการนั้นดำเนินก้าวไป ลูกค้าต่างก็ถูกใจ ที่เราจัดให้ได้แต่รถดีๆ คุณณรงค์กับคุณบิวเป็นผู้จัดการ ทั้งบริหารทำงานเต็มที่ พร้อมทีมงานทีมช่างฝ่ายขาย สร้างงานมากมายผลงานออกมาดี ซื้อรถกับเราปัญหาไม่มี ร่ำรวยมั่งมีด้วยกันทุกคน จังหวัดบุรีรัมย์รุ่งเรืองลือไกล อำเภอพุทธไทยสงฆ์นั้นก็ใช่เมืองมิ่งมงคล คือที่อยู่เต็นท์รถณรงค์ไปอำเภอพุทธไทยสงฆ์หาง่ายไม่สับสน เป็นดินแดนเมืองของพระเจ้าใหญ่ ผู้คนหลั่งไหลไปไหว้ไปบน เต็นท์ณรงค์ซื้อขายรถมือสอง จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหายห่วงอย่ากังวล เชิญเข้าไปดูอยู่ในเว็บไซต์ข้อมูลทั่วไปหาง่ายไม่สับสน รถทุกคันจัดง่ายโอนง่ายไม่มีเลขวน ขอบพระคุณลูกค้าทุกคน ขอให้รวยอย่าได้จนโชคดีมีเงินทอง เป็น ณรงค์ขอบคุณลูกค้านะครับ จากใจเต็นท์รถณรงค์อยู่อำเภอพุทไธสงซื้อขายรถมือสอง กราบขอบพระคุณลูกค้า ที่ท่านเมตตาไปซื้อหาจับจองซื้อรถไป ขอให้โชคช่วยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้อง ขอบพระคุณในความเมตตา ที่ลูกค้าไปซื้อหารถมือสองเต็นท์ณรงค์ซาบซึ้งในพระคุณท่านไปอุดหนุนซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทองเต็นท์รถมือสองก็ต้องดีใจ ลูกค้าคือเทพเจ้าผู้คอยปัดเป่าความเศร้าให้หายไป เป็นทั้งบุคคลสำคัญของขวัญรางวัลท่านหามาให้ ลูกค้าคือผู้ยิ่งใหญ่ขอบพระคุณด้วยใจไม่ลืมบุญคุณ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งหลายเต็นท์รถจะอยู่ได้เพราะท่านไปอุดหนุน ถ้ารวยแล้วก็อย่าลืมกันไปซื้อรถมาใช้งานอีกหลายคันที่รอคุณ ทางเต็นท์ยังรอไออุ่นกลับไปอุดหนุนเติมไออุ่นให้กัน